้้ออองาาาานยยยยหลใจคผูู่บ้านสะกองเมืองไซบูรีพี่น้องผ่านจากบ้านพักเพื่อบ้านสะกองนี่ก็เป็นบ้านใหญ่เพราะสมควรน,นะแต่ว่าพักเพื่อสิใหญ่กว่าถามที่ว่าสอนที่ว่าดอกเนาะ คงเชื่อกนหนาเจะาพ,พ่อกันแหะพี่น้องเลยนเป็นหน้าแซงเป็นหากาเก็บเกี่ยวแล้วเนาะสืบต่อหน้าปีพี่น้องบานน้ำอุรมสมบูรณ์ในทางเขตนี้ย้ำแรงกับปั๊มน้ำเซวบางไฟขึ้นมา ยามเห็นน้ำปีก็ใะสน้ำฝนบบอึดน้ำพี่น้องเลยสังเกตเบิง่งอยู่ภายในบ้านสะกองนี่ต้นมะงวงหลายพี่น้องเลยมะงวงก็เป็นมากหลายได้ปีนี้ อืดบาง่วงกินมดย่าบางงวงต่อไซอันบักลำไย,ยบาทบักลำไย,ยก็หลายบรรยากาศอยู่ใจกลางบ้านสะกองน่าจะยุ่งงข้ามกับบ้านดงสงำหนองเงืองหนองบก ไอคอยหาผู้อยู่ไกลเจ้าอยู่เมืองใดบ่หูจกใจอายังหวังคอยทางเจ้ากลับมาออ้รอคอยทาง้า,า,าเจ้าทุกๆวันทน้องนากว้างใหญ่ผูเขาเคี้ยวสวยงามไอคอยเฝ้าตามร้อนยามนอนกลับมาคือก้อนขี้ฟ้าไหลไปตามสายลม ไอสุดทธมย่านน้องบอ,องคืนรอคอยแฟนกต่บ้านปานใดน้องจะมาไอาสุดหวงหากันหด้าที่ในเมืองทุกวันทุกคืนยังหวังว่าน้องจะมาไอาจะคอยทางในวันที่น้องคืนบ้านเฮา kim cao mầu cặp mất kim là thau ban hầu không na quang nháy thu khó kêu xuôi ngang ai khỏi phở tăng ซือก้อนขิฟ้าไหลไปตามสายลมไอสุลทมย่านน้องบ่ฮอนคืนรอคอยแฟนกับบ้านตานใดน้องจะมาไอาสุดห่วงทาการได้ดที่ในเมืองทุกวันทุกคืนยังหวังว่าน้องจะมาอายจะคอยทางในวันที่น้องคืนบ้านเฮา สีวิไลผู้คนมากมายทำงานแข่งกับเวลาจงกลับบ้านนะ้ามากินป้ากินข้าวเมากับมากินลาบเท้าลาบปลาอยู่บ้านเฮา ตั้งแต่น้องจะไปบอกให้น้องมาอย่ามว่าไอคิดหอดลายยังรอ,อน้องทุกคืนวันมีทุกสิบสันให้น้องจงคืนบ้านนาไอคิดหอดลายคอยน้องมาเกี่ยวข้าวาาน้ำถ้าน้องมางงปาคอยใหญ่ ีน้องบ้านเขาข้าปีเท่าดอยังรอน้องมาช่วยเกี่ยวคงมาแห้งเหี่ยวเพราะขาดเจ้ามาเลี้ยงแล้วจงกลับคืนมาคืนหน้ามามาอยู่บ้านเขามันคงบอกเอา มาจากบ้านสะกองก็เปลี่ยนบ้านแก้งโพสีบ้านแก้งโพสีในยุคโบรานถ้ามึงกับบ้านหาดเสียงดีเมืองหนองบกเป็นบ้านติดแคมน้ำเซบางไฟคือกันะตอนนี้เราสอนฮอดบ้านแก้งโพสีแล้วเนาะเป็นบ้านใหญ่พุสมควรบ้านนี่กัแกงโพสี อันนี้แดดเหลือมออกพี่น้องคนระับมมีฝนหูวยังเป็นธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะบานแกงโพสีพี่น้องสังเกตเบืองมีต้นมะพร้าวต้นไม้หลายไฟบางวัานี้ครเจ้าิตัดออกคนระ่บบ้า,บานิ่นยังคงอนุรักษ์ศาสษาไว้ ริเวณนี้เป็นบริเวณวัดคนกำลังเหตุประตูโค้งมาม้าน้างหน้านซิมิเงมเงาปัก่ามไปบ้านหาเสียงดีนอ้องถัดจากบ้านแก้งพูกสีที่เป็นบ้านกลางป่าบ้านทาบอบ ทาบอ่อกลางป่านี่แหละประมาณนี้เป็นบ้านช่างป่าแนละ้วใช่ไหมเป็นคุ้มคุ้มทาบ่อขันมาสอนชื่อบุพเพก็บ้านกลางป่าเ,เป็นบ้านใหญ่นะมีหลายคุ้มถนนทางยามฝนก็อบสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยยากาผสมควรเนานะ มา,ามาอยูอ่าเชียงดีป่าขามเหื้อทั้งรถแั้วก็ทั้งคนสิบห้าพันจีบเออว่าสิบพันจีบเนาะพี่น้องเป็นบอกแพงขนาดสิบพันจีบประม 9, าณซาบะป็นเงินไทยต่ออีบอนยื่นคนเอ,เอาสิบห้าพจีบอยู่นี่เป็นเอาสิบพัน สอนบังมาข้ามอยู่นี้เป็นประจำน้ำเซบังไฟเน้ะน้ำมันก็เริ่มขึ้นแล้วบานหาดเสียงดี